เอาพี่ฟู พี่มาทำอะไรที่นี่คะ
เหมย กลับมาทำไมไม่บอกพี่ล่ะ
นี่ คุณเรียกเขาว่าอะไรนะ นี่คือพี่ชายคุณเหรอ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวฉันแนะนำพี่ชายให้รู้จักนะ พี่ฟูคะทำไมพี่มาเก็บขวดล่ะคะ นี่เชนแฟนหนูค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ดูแต่งตัวสะอาดสะอ้าน ดูดีมีภูมิฐาน ไม่บอกก็รู้ว่าต้องเป็นนักธุรกิจแน่ๆเลย เหมย เราไปคุยกันต่อที่บ้านดีกว่า
ไปค่ะ
ไหน คุณคุยนักคุยหนาว่าบ้านคุณเป็นไฮโซร้อยล้านพันล้าน ทำมาเป็นบอกว่า ตัวเองโตมาอย่างกับเจ้าหญิง ดูทรงแล้ว คงเป็นเจ้าหญิงในกองขยะมากกว่ามั้ง
นี่เชน ทำไมคุณมาพูดแบบนี้กับฉันต่อหน้าพี่ชายฉันล่ะ
จนแล้วยังมาโม้โอ้อวดแล้วตัวเองรวยนักรวยหนา อยากรวยขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าอยากรวยอยากมีทำไมไม่บอกผมตรงๆล่ะ คุณไม่รู้เหรอผมเป็นใคร ในละแวกเนี่ยผมเป็นคนดูแลทั้งหมด ส่วนไอ้บ้านนอกนี้ อยากจะมาเก็บขยะที่นี่ขออนุญาตผมหรือยัง
นี่น้องชาย อย่าหาว่าผมสอนเลยนะ อย่างน้อยเนี่ย คุณก็ควรจะให้เกียรติคนที่มีอายุมากกว่าคุณหน่อย ไม่ใช่ทำตัวไม่มีการศึกษา เที่ยวดูถูกคนอื่นแบบนี้
ให้เกียรติงั้นเหรอ ลองมองดูตัวเองสิ มันมีส่วนไหนบ้างที่ผมต้องให้เกียรติอะ
คนแบบไหนเหรอ ที่คุณควรจะให้เกียรติ
คนที่ผมจะให้เกียรติอย่างน้อยก็ต้องเป็นคนที่มีเกียรติมีบ้านมีรถหรู มีฐานะการงานที่ดีมีระดับมีหน้ามีตาในสังคม
ฮัลโหล เลขาหยงเหรอ ผมถามคุณหน่อยสิ ตอนนี้ธุรกิจทั้งหมดของผมในย่านยิมมาน ใครเป็นคนดูแลอยู่
น่าจะคุณเชนนะครับท่าน
โอเค ผมรู้ละ ผมฝากบอกเขาหน่อยนะ ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย ไม่ต้องให้เขามาดูแลธุรกิจของผมละ ให้คนอื่นมาดูแลแทน ฝากคุณจัดการให้หน่อยนะ
ได้ครับท่าน ผมจัดการให้อย่างนี้นะครับ
โอเค
นี่แกคิดว่าแกกำลังแสดงละครสั้นอยู่เหรอ ทำมาเป็นสวมรอยท่านประธาน <laughs> แป๊บนึงนะ สวัสดีครับผู้จัดการโทรมาหาผมมีเรื่องอะไรเปล่าครับ
นี่คุณเชน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ โครงการทั้งหมดที่คุณดูแลอยู่ คุณไม่ต้องมาดูแลอีกแล้วนะ
ทำไมครับผู้จัดการผมทำอะไรผิดหรือเปล่าครับ ฮัลโหลฮัลโหลผู้จัดการ พี่ครับ จริงๆแล้ว พี่เป็น ท่านประธานเหรอครับ เมื่อกี้ ผมแค่ล้อเล่นนะครับ
อย่ามาเรียกผมว่าพี่ เพราะคนอย่างผมอ่ะ มันไม่คู่ควรที่จะเป็นพี่คุณหรอก ผมจะบอกอะไรคุณอย่างหนึ่งนะ อย่าเที่ยวไปดูถูกใคร เพราะเพียงรูปลักษณ์ภายนอก เพราะคนที่แต่งตัวไม่ดีเนี่ย ใช่ว่าเขาจะด้อยกว่าคุณเสมอไป แล้วเกิดเป็นผู้ชายทั้งทีนะครับ อย่าคิด ที่จะเกาะผู้หญิงกิน เพราะผู้ชายแบบนี้เขาเรียกว่า ไหม เรากลับบ้านกันเถอะ